ทดสอบ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกสองชุดสองราคาสองสไตล์ครับแล้วแต่งบลูกค้าครับสองชุดนี้ครบทุกอย่างจริงว่าเป็น power ครับไมค์ลอยปลั๊กไฟ rack mix มีระบบบลูทูธเอฟเฟกในตัวทางด้านตู้คุมพลังเบสก็เป็นสองคูณสองครับผมมาชมกันครับสองชุดนี้ครับเหมือนกันทุกอย่างชุด rack ก็เหมือนกันครับ power หกร้อย ซี อาร์ ครับไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix ครับผมฝั่งนี้เหมือนกันครับหกร้อย ซี อาร์ ไมค์ลอยปลั๊กไฟชุด rack ครับผมแต่ชุดนี้มีความพิเศษไงลูกค้าต้องการ ช่อง mix เยอะขึ้นก็สามารถเพิ่มได้ครับบอกแอดมินเราเพิ่มได้ครับผมครับทางด้านตู้ครับฝั่งนี้ครับราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครบทุกอย่าง power ไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix ชุด rack อุปกรณ์ทุกอย่างครับนี่ครับไปกับชุดทั้งหมดลูกค้าก็แค่เสียบปลั๊กไฟเส้นเดียวดังเลยครับผมครับทางด้านขุมพลังตู้ฝั่งนี้นะครับเบสสองใบครับเทอร์โบสองใบครับแม่อัดแท้สิบห้ามิลครับผมข้างบนก็เป็นคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วสองตู้สองดอกกันเลยทีเดียวสำหรับข้างบนครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความดุดันครับผมว่าเทอร์โบจะได้เบสพลังที่แน่นครับและลึกสำหรับเทอร์โบตัวนี้ครับผมสำหรับชุดนี้ก็ชุด สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับผมครับและใครต้องการเพิ่มความดังอีกครับผม power ชุดเดียวกันทั้งหมดนี่ครับเสียงกลางเป็น เอ บี สิบสอง ครับได้พลังเสียงที่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นครับออกงานนอกพื้นที่ได้ดีมากขึ้นครับผมชุดนี้ลูกค้าก็ยังเพิ่มตะแกรงอีกครับเป็นตะแกรงปั๊มเทอร์โบอีกครับผมได้ความสวยงามเข้าไปอีกหนึ่งชุดครับผมครับหลายอย่างครับหลายราคาก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ครับผมงานเรามีแต่สายบ้านสายกลางสายดีมีครบทุกเกรดสำหรับงานอย่างนี้ครับผมปะมาทดสอบฟังเสียงกันครับกับชุดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทกับชุดนี้ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ
เก่งใจเมียงามต้องหาเงินเก่งเจ้าแก้มเจ้าแบงสิหอมเบาหอมเบางานหนักอายที่สู้บ่เศร้างานหนักอายที่สู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายที่สู้บ่ถอยใจลอยใส่สองผมแก้มใจลอยใส่สองผมแก้มได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวเบยหัวนอกใจแก้มผัวเบยหัวนอกใจสักแก้มบนไส้ผัวไปหาเงินเขาจึงเงินแก้มหานเงินคือว่าเขาจึงเงินแก้มหานเงินคือว่าจะได้น้องลาขอลองแต่งงานการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเห็นงานที่ได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี เงิน ใส่
เดี๋ยวย้อนก่อนน้ำกันในรอบนี้ค่ะ เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนหมอนหมอนมุงมุงรับเงินเดือนจะพาเคลื่อนจากวงไปตามบักห่วงที่บ้านนาของเรา อาบผ้าห่มขี้งาพื้นน้ำกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เรา ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเราซื้อของกันเอาบนพ้นละมากรากไม้ พี่คงมีคนปองมาอยู่แล้วนั้นถึงไม่มาพี่คงมีคนปองมาอยู่แล้วนั้นถึงไม่มาของเธอท่าอยู่บ้านแค่ไรคำเลยไม่ขี้รถบัมยโมผุดโคภัยตับห้องให้บ้านอยู่บ้านแค่ต้องสันแต่แค่ทางให้เงียบบอกมาเยี่ยมบ้านแค่เลยพี่ก็เป็นเพื่อนท่าพี่
โอ้แต่ละชุดก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเห็นไหมครับชุดนี้ครับจะได้ความ แรงความแข็งสไตล์รถยนต์มากขึ้นเพราะว่าหนึ่งอะไรครับเสียงดอกเสียงกลางมันหกจุดห้ารถยนต์ครับจะได้ความแหลมความคมมาก ตามซ้ำด้วยเป็นแหลมไปหนึ่งตัวครับเป็นตู้สองทางเหมือนกันสำหรับตู้บนครับผมครับฝั่งนี้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับพร้อมด้วยเบสสิบห้านิ้วไม้อัดสิบห้ามิลแท้ครับตากฝนตากแดดได้สำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยชุดแหลกครบอย่างนี้เลยครับผมยกไปถึงก็เสียบไฟสายลำโพงดังเลยครับชุดนี้ต้องการความดังอีกเห็นไหมครับเสียงคนเสียงกลางก็จะอ้วนมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นสิบสองนิ้วครับแล้วก็แลกมาด้วยราคาที่แพงขึ้นครับผมชุดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมลูกค้าเพิ่ม มิกเพิ่มตะแกรงหน้าตู้ราคาก็จะอัพขึ้นไปครับตามแต่ละชุดตามแต่ราคาครับผมก็ฝากไว้ครับสองชุดสองสไตล์เอกซาวครับผมคุณครับผม